ตำรวจหนุ่มเคลียร์แล้วเลิกไม่เลิกแพท ณปภาหลังประกาศโสดลูกหนึ่ง ตำรวจเคลียร์แล้วแพทประกาศโสดพร้อม ความรักของตนเป็นความรักที่ต้องอัปเดตกันวันต่อวัน มีเรื่องให้ขาเผือกต่อมกระตุกอีกแล้ว เมื่อทางด้านแพท ณปภาทิ้งระเบิดลูกใหญ่ ได้ออกมาพูดกลางรายการ แชร์ข่าวสาวสตรองในทำนองที่ว่าแพท ณปภาเลิกแฟนตำรวจหนุ่ม นายณภัทร หลังบอกตอนนี้ไม่รู้จักกันแล้ว งานนี้ทางด้าน ปุ้ย วิมลวรรณร้องอ้าวเป็นประเด็นอีกแล้ว โดยทางด้านแพท ณปภาได้บอกว่าตอนนี้ต้องไปติดต่อกันเองก่อนนะคะ ซึ่งทำเอาทางด้านปุ้ย วิมลวรรณแอปทักษอร งงหนักแพทเลิกแฟน พร้อมถามกันใหญ่ว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งทางด้านแพท ณปภาได้กล่าวต่อว่าความรักของเราอัปเดตวันต่อวัน เอาเป็นว่าหากตอนนี้ใครมีปัญหาอะไร ลองติดต่อตำรวจกันเองก่อนนะคะ ยังไม่สามารถคุยอะไรกันได้กับตำรวจ อีกทั้งทางด้านแพท ณปภาได้กล่าวต่อว่าถามกันกระทันหัน เราก็อึกอักจะตอบยังไงดี แต่ก็ไม่อยากโกหก โดยทางด้านปุ้ย ได้บอกว่าเดี๋ยวไปดูไอจีว่าลบหรือซ่อนรูปอะไรกันไหม ซึ่งทางด้านแพทก็ได้ตอบว่าเขายังไม่ลบ แต่ของแพทรอก่อน ไม่ได้งอน แต่เราคุยกันแล้ว เดี๋ยวรอเขาตอบของเขาเอง ล่าสุดทางด้านนายณภัทรแฟนตำรวจหนุ่มแพท ณปภาเคลื่อนไหว หลังจากทางด้านแพท ณปภาประกาศเลิกทางรายการ โดยทางด้านนายณภัทรได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมเอาไว้ว่า 55 ตอบไม่ทัน ยังคบกันดีอยู่นะครับ มีงอนกันนิดหน่อย แต่ปรับความเข้าใจกันแล้วครับ พร้อมกับสตอรี่อินสตาแกรมถัดมาเป็นรูปของน้องเลสซิ่ง ลูกชายของทางด้านแพท ณปภาที่กำลังนอนหลับอยู่บนเตียง งานนี้ชัดเจนแล้วว่ายังรักกันดีจ้า ติดตามภาพข่าวกันในคลิปได้เลยค่ะขอให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากบันเทิงไทย